สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์กานธนิกา ชุณหะวัตนะคะ วันนี้ดิฉันจะมาทำนายดวง สิบสอง ราศีในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ สำหรับในตอนนี้นะคะ ดิฉันจะทำนายดวงชะตาของชาวราศีตุลค่ะ สำหรับชาวราศีตุลนะคะ ท่านมีจุดเด่นของดวงชะตานะคะ ตรงที่ดาวมฤตยูนะคะ ได้โคจรมาเล็งลัคนาของท่านนะคะ เรามาดูกันว่าในแต่ละด้านนะคะ ดวงชะตาของท่านเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สำหรับในเรื่องการงานนะคะท่านมีแนวโน้มว่าจะได้ทำงานกับชาวต่างชาตินะคะ หรือเป็นงานที่เกี่ยวกับโหราศาสตร์ วิชาการนะคะ หรือว่าเทคโนโลยีล้ำยุคนะคะ แล้วก็สำหรับในเรื่องการเงินนะคะ ท่านมีแนวโน้มว่าจะได้เงินจากญาติพี่น้องนะคะ หรือว่าซื้ออสังหาริมทรัพย์พวกบ้านที่ดินรถยนต์ด้วยนะคะ ท่านมีแนวโน้มว่าจะได้เงินก้อนใหญ่ค่ะ ซึ่งเอออาจจะไม่ได้บ่อยนักนะคะ แต่ว่าได้มาทีก็เป็นก้อนใหญ่เลยนะคะสำหรับในเรื่องความรักนะคะ ท่านมีแนวโน้มว่าท่านจะพบรักกับชาวต่างชาตินะคะสำหรับในคนโสดนะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วเนี่ยมีแนวโน้มว่าคู่ครองของท่านอาจจะมีเรื่องเครียดๆเรื่องกังวลนะคะ ขอให้ท่านเนี่ยเอาใจใส่เขานะคะ แล้วก็เวลาพูดอะไรกับเขาเนี่ยพูดด้วยความสุภาพใจเย็นนะคะ แล้วก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ในเรื่องสุขภาพท่านเนี่ยสุขภาพดีนะคะ ถ้าจะมีปัญหาอยู่บ้างจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความรัก ซึ่งคู่ครองท่านเนี่ยโดนมฤตยูทับเข้าไปก็จะมีอารมณ์เครียด ซึ่งอาจจะมาระบายที่ท่านนะคะ ท่านเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ใจเย็นนะคะ น่าจะชวนกันไปเข้าวัดทำบุญนะคะ แล้วก็ ถวายปัจจัยต่างๆให้ทางวัดเนี่ยทำบุญร่วมกันก็จะทำให้ชีวิตรักดีขึ้นนะคะ แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ก็จะเป็นปีที่ดีของท่านปีหนึ่งเลยค่ะ